หมิงหมิงมาแล้วจ้า
หมิงพี่หมิงป๋าว่าเรามาเล่นซ่อนแอบกันดีกว่า ไหวหรือเปล่า
ไหว
ไหวมาโอ้นะ
เล่นซ่อนแอบกัน
เอาอย่างนี้เดี๋ยวป้าจะเป็นคนหาเองแล้วกัน ป้าจะให้แม่โอแล้วก็หมิงหมิงอ่ะไปแอบนะโอเคไหมป้าจะตามหา โอเค
ได้
ไปเอาแม่มา เอะ แม่โอหายไปไหนนะ แม่โอหายไปไหนนะ ข้างบนนี้ก็ไม่มีเลยอ่ะหมิงหมิงก็หายไป อืม นานแล้วนะเนี่ย ทำไงดีอะหาลูกกับแม่ไม่เจอเลย เอ้าเด็กๆเด็กๆเห็นน้องไหม ไม่เห็นเหรอครับ แล้วเห็นแม่ของน้องไหมครับ เอาอยู่นู่นเหรอเฮ้ยอย่างนี้ต้องขึ้นไปตามหาแล้วจะอะไรจะแอบดีขนาดนั้นเนี่ย เอ๊ หายไปนานมากแล้วอ่ะ เฮ้ย เอ้าไหนบอกอยู่เนี่ยไม่เห็นมีเลย เอ้า เฮ้ย เฮ้ยทำไมมันแกว่งเองได้เนี่ย เฮ้ยเป็นแปลกๆแฮะแถวเนี้ย เฮ้ยข้างล่างก็มืดมากเลยอ่ะ เราจะไปหาแม่โอยังไงเฮ้ย อะไรแวบๆเมื่อกี้ เฮ้ยไม่ใช่นะน่ากลัวมากเลย เอ้า เฮ้ยหายไปไหนอ่ะ อุ้ยเออมีลาลาบูด้วยเหรอ อุ้ยไหนอ่ะ ลาบูบูเหรอ เฮ้ย อุ้ยเฮ้ยแม่โอหายอ่ะ เฮ้ยแย่แล้ว เฮ้ยดีหน่อยตรงนี้มันสว่าง เฮ้ย หายแล้ว เฮ้ยเห็นอะไรแวบๆเลยอ่ะ เฮ้ยแม่โอหายไปไหนแล้ว เอาเด็กๆเห็นน้องกันไหมเนี่ย เอา เฮ้ยน่ากลัวมากเลยข้างใน เฮ้ยแล้วลงทางไหนเนี่ย ทางนี้เหรอ ไปเลย อุ้ยทำไมแต่ละด่านมันยากอย่างนี้เนี่ย เฮ้ย เฮ้ยตายแล้ว หนูไปแอบตรงไหนเนี่ย อุ้ยหาไม่เจอเลยด่านเนี้ย มีลาบูบูด้วยนะเด็กๆ เฮ้ยแย่แล้ว หาไม่เจอ ไปเลย เฮ้ย เอาแย่แล้วหาไม่เจอเลยทำไงดีเด็กๆโอ้ยนี่มันนานแล้วนะเนี่ย เฮ้ย ในนี้ก็ไม่มีเจอแล้วเจอที่ไหนครับ เฮ้ย เอ้า แย่แล้วหมิงหมิงก็หาไม่เจอทำไงดีอ่ะ ในนี้มีไหมเอ้า ไม่เจอหมิงหมิงเลยอ่ะ แย่แล้ว เฮ้ย หรือว่าจะเป็นผีบังตา ตายแล้วหมิงหมิงหายไปไหนเนี่ย เฮ้ย แย่แล้วอ่ะ เฮ้ยมันจะยังไงแล้วอ่ะที่เนี่ยเริ่มมืดแล้วสิ เฮ้ย แม่โอหายไปไหนนะ เฮ้ย เฮ้ยแม่โอหายไปจริงๆ หรือว่า จะเป็นผีบังตา เฮ้ย หาแม่โอไม่เจอ ทำไงดีเด็กๆแย่แล้ว
ป๊าหาแม่ไม่เจอ
เฮ้ย เจออยู่ไหนครับ อุ้ย ตรงนู้นเหรอ เฮ้ยแย่แล้วแล้วทำไมเด็กๆนอนอย่างนี้
เตียงนอน
เอาแม่โอ
เอ้า
ไม่อยู่ตรงนี้ตั้งแต่ตอนไหนอะ
ป๊าหายไปไหนมาแม่ไปรอเป็นชั่วโมงอ่ะทำไมป๊าไม่ไปตามหา
ตามหาอยู่นี่ไงไปกับเด็กๆเนี่ย
อ
เด็กๆเขาบีอกนะเนี่ย
แม่ก็นั่งรอป๊าอยู่ตรงนู้นน่ะไม่เห็นป๊าสักทีแม่ก็เลยลงมาหาป๊าเนี่ย
เฮ้ย ป๋านึกว่าอะไรรู้ไหมป๋านึกว่าผีบังตา
นี่
มันมืดมากเลยข้างในแม่
แต่แต่จริงนะป๊าแม่เรียกป๊าแม่แม่ทำมือแบบนี้อยู่อ่ะแต่ป๊าไม่เห็นแม่หรอก
จริง อยู่นี่
ป๊าเดินผ่านแม่ไปเฉยเลย
ใช่เอาแล้วลูกล่ะ แม่ ป๋าว่าเราต้องไปตามหาลูกแล้วนะป๋าเห็นอะไรแวบๆจริงๆนะ
เฮ้ย แม่ไปตามหาพี่หมิงแล้วว่า
ใช่ไม่ได้แล้วนะแม่ป๋าไปกันเถอะ นี่มาทางนี้ ตรงนั้นน่ะมันมืดมาก จริง แล้วดูสิเมื่อกี้ยังไม่มีลูกบอลเยอะขนาดนี้เลยแม่
เออใช่อันนี้มันผิดปกติแล้วนะป๊า
ใช่
ลูกบอลเต็มไปหมดเลยอ่ะ
วิหรือว่าในนี้จะมีมัมมี่นกเล็ก
จริงหรือเปล่า
มัมมี่ลองเล็กเหรอ
ใช่
นี่มันไม่ใช่นะ เด็กๆเคยเห็นมัมมี่ลองเล็กไหมเนี่ย
เคยเห็นหรือเปล่า
ไม่เคยเห็น
เฮ้ยเด็กๆเขาก็ไม่กล้าพูดไงป๊าเพราะเขากลัวกันไง
เหรอ เอาแล้วแคทแมทน่ะ เฮ้ย อุ้ย เสียงลาบูบูอ่ะแม่
นี่
อุ้ยลาบูบู อุ้ยแวบแวบ มันลาบูบูนี่
นี่
หรือว่าลาบูบูจะลักพาตัวหมิงหมิงไป
เออใช่ป้า
แม่ เราชักจะไปกันใหญ่ไหมนะตอนนี้
ได้ละไปตามหาละตามหาพี่หมิงฮะ
อุ้ยเร็วเลยอุ้ยแวบแวบอีกแล้ว
ไปไหนดี นี่เห็นไหมป้านี่ได้ยินเสียงเด็กร้อง
อุ้ยแม่เจอยัง อุ้ยตามไปเร็วตามเด็กๆไปไปตามอุ้ยหรือว่าลาบูบูเขาจะช่วยเราตามหากันแน่
ลาบูบู ใช่ใช่
ไปเลย
เฮ้ยนี่ไงป้า
อุ้ย
นี่ไงพี่หมิงอยู่นี่ไง
นั่นไง
ใช่
พี่หมิง พี่หมิงมาอยู่ตรงนี้ตั้งแต่ตอนไหนอ่ะ
เอา เอาลูกก็อยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้ว
อุ้ยจริงเหรอแม่แต่เราก็ไม่เห็น
แม่ ยังมาพังปราสาทของลูกอีก
อุ้ย แม่แม่ไม่เห็นลูกจริงเหรอเมื่อกี้
ไม่ไม่เห็น
เฮ้ย
ไม่เห็นเราก็จะไปตามกับป้าทำไมเรา
มันเป็นแปลกๆแล้วนะ
แต่แต่แต่แม่เห็นพี่หมิงอะเพราะว่ามีเด็กๆร้องอะไรนะลาบูบู
ลาบูบู
ใช่หรือว่าลาบูบูเขาจะนำทางเรามาหาพี่หมิงอะคะ
เหรออุ้ย
ใช่ เด็กเด็กสองคนเมื่อกี้ป้าเห็นหรือเปล่าเขาก็ร้องเพลงแต่ลาบูบูลาบูบูลาบูบูทั้งนั้นเลยนะ
เห็น ลาบูบูเขาแปลงร่างเป็นคนได้ไหมอะแม่
ได้
เฮ้ย นั่นไง
น่ะ เห็นไหมอะ
เฮ้ย เขาร้องอยู่ข้างหลังอะหายไปอีกแล้วอะ
หรือว่าอันนี้จะเป็นเมืองลาบูบู
เฮ้ย อุ้ย ป๋าว่าเรากลับไปนอนเถอะ เฮ้ย
ไปเร็ว
ไปเร็วไปเลยพี่หมิงลุกวิ่งก่อน